สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China ค่ะ 大家好，这里是 T N N 二十四和新华社共同推出的《放眼中国》。เริ่มต้นกันวันนี้นะคะ นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการลองเสื้อผ้าแบบใหม่ กับห้องลองชุดสามมิติของจีนค่ะ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ยุ่งยากแล้วล่ะค่ะ ห้องลองชุดแบบสามมิตินี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดสนใจในงานไคเทคแฟร์ของจีน ที่เพิ่งจัดขึ้นในกวางโจวไม่นานมานี้ค่ะ เครื่องนี้นะคะ ประกอบไปด้วยเครื่องสแกนที่จะสามารถตรวจจับรูปร่างของเรา หลังจากนั้นก็จะทำการประมวลผลรูปร่างของเราพร้อมกับชุดที่จะลอง พร้อมแสดงผลลัพธ์ให้เราเห็นได้ภายในสองนาทีค่ะ ซึ่งการประมวลผลของเจ้าเครื่องนี้นะคะ บังคับด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวของคน เหมือนกับในเกม Xbox นั่นเองค่ะ ห้องลองชุดสามมิตินี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริง คงจะทำให้การลองชุดนั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญยังเป็นการช่วยประหยัดเวลาได้มากทีเดียวค่ะ และต่อไปนะคะ เราไปติดตามในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มาจากนโยบายของลูกคนที่สองกันบ้างค่ะ ที่ตอนนี้นะคะทำให้ผู้หญิงจีนหางานได้ยากขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ผู้หญิงจีนหลายคนก็ได้ออกมาบอกว่านโยบายลูกคนที่สองทำให้ผู้หญิงจีนหางานได้ยากขึ้น โดยหนึ่งในผู้เข้าร่วมมหกรรมนัดพบแรงงานสำหรับบัณฑิตวิทยาลัยที่จัดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนบอกว่าหนึ่งในผู้สัมภาษณ์งานบอกเธอว่าเธอมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนนะคะ แต่ปฏิเสธที่จะรับเข้าทำงาน ยิ่งสำหรับผู้หญิงที่กำลังจะมีลูกคนที่สองในเร็วๆนี้ พวกเขายิ่งจะต้องเผชิญกับปัญหาปรับสมดุลในชีวิตการทำงานที่มากขึ้น เหล่านายจ้างจึงไม่ต้องการที่จะจ้างผู้หญิงเข้ามาทำงานค่ะ มหกรรมนัดพบแรงงานในครั้งนี้นะคะ มีนายจ้างจากทั้งภาครัฐและเอกชนมาเข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บริษัท อีกทั้งมีงานมากกว่า สี่หมื่น งานที่นำเสนอให้แก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา สามหมื่น คนค่ะ ซึ่งบรรดาผู้หญิงที่กำลังหางานอยู่ ต่างก็ประสบกับปัญหาและถูกบอกอยู่บ่อยครั้ง ว่าผู้หญิงไม่เหมาะสำหรับงานที่จะต้องมีการเดินทาง เพื่อติดต่อธุรกิจจำนวนมาก หรืองานที่ต้องมีการทำงานในชั่วโมงพิเศษ ทำให้พวกเธอมักถูกปฏิเสธจากบริษัทไอทีและบริษัทด้านเทคนิคค่ะ ในการรับสมัครงานนะคะ เหล่านายจ้างมักจะใช้เวลาในการพิจารณาความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากการลางานเพื่อคลอดบุตรและให้นมบุตรค่ะ ดังนั้นปัจจัยที่อาจจะเกิดจากการลางานเพื่อนำเวลาไปใช้ในการดูแลเด็กและครอบครัว จึงทำให้ผู้หญิงเป็นผู้เสียเปรียบ ทุกความเปลี่ยนแปลงนะคะ เรียกได้ว่าจะทำให้เกิดผลกระทบตามมาเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของนโยบายลูกคนที่สองของจีนค่ะ และปิดท้ายกันในวันนี้นะคะ นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูหุ่นยนต์เต้นฮิปฮอปกันค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าลีลาจะน่ารักขนาดไหน หุ่นยนต์เสมือนคนตัวนี้นะคะ เผยโฉมให้ได้ชมกันในเซินเจิ้นนะคะ และยังมีการแสดงเต้นฮิปฮอปพร้อมวิดพื้นให้ได้ดูกันอีกด้วย หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหุ่นยนต์เสมือนคนตัวแรก ที่ออกแบบมาเพื่อทุกคนในครอบครัว เพราะนอกจากจะสามารถตั้งโปรแกรมได้แล้ว ก็ยังสามารถแสดงปฏิกิริยาโต้ตอบและร้องเพลงได้ และที่สำคัญนะคะ ราคาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลีลาการเต้นของหุ่นยนต์ตัวนี้ น่ารักไม่แพ้คนเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วกลับมาพบกับนีนิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำโรงแรมบัดดี้ออเรียนทัลริเวอร์ไซด์ค่ะ每周一到周五同一时间进行收看 T N N 二十四和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ